ข้าวสวยสิกินน้ำเด้แมนยู เออ สิลงคือกัน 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 อย่าแกล้ง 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 โมโหเด้ โมโหเด้ อย่าเฮ็ดแฮง อย่าเฮ็ดแฮง อย่าเล่นกันอยู่หัน ยับออกมา ยับออกมา แปลงผักสิพัง โอ้ย ต้นไม้พังเบิดแล้ว โอ้ย นอน เอานอน นอนกะละมังข่อย กะละมังมันน้อย โอ้ย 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 เออ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ ยังว่าอย่าแกล้ง อย่าแกล้ง หอมเข้าไป เอาหอม หอม หอม แฮ่ ข้าวสวยอย่าโมโห เออ เปียกเบิดแล้ว ความทะเลน เอา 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 ต้นไม้ ต้นไม้ บ่ยั่งคัก เอาต้นไม้ โอ้ย อย่าดื้อเด้ อย่าดื้อเด้ สิกินน้ำคือกัน แน่แน่แน่ ดินมันคือหน่อยแท้ แน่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  แน่แน่แน่ โอ้ย เขาบ่มีนมแล้ว ใหญ่แล้ว โอ้โห นอนเลยครับ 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 อ่ะ พี่ข้าวสวยวิ่งมาเหนื่อยครับ แต่ผมไม่ให้กินน้ำครับ ผมไม่ให้กินหรอกครับ พี่ข้าวสวยไม่ต้องกิน ผมนอนแช่น้ำแหละ กะมันฮ้อน มื้อนี้มันฮ้อน มันฮ้อนหัวบ่ พี่ข้าวสวยสิมากินหยังน้ำ คนฮ้อนกะดอ อืม น่ะ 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 อันนี้คือเขาเพิ่งเล่นด้วยกันครั้งแรกนะคะ เนี่ยเขาเล่นด้วยกันครั้งแรก จากหลังจากเมื่อวานเจอกันไม่ได้ พี่ข้าวสวยจะกัดแมนยู พี่ข้าวสวยไม่ยอมเล่นด้วย วันนี้พี่ข้าวสวยไปวิ่งมา พี่ข้าวสวยเลยยอมเล่นด้วย ส่วนเจ้าแมนยูนี่จะเล่นอย่างเดียว ดีไม่ดีจะไปดูดนมเขาด้วย จะไปดูดนมพี่ข้าวสวย โอ้โห น้ำหมดแล้ว นาน แทะอย่างอื่นละ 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 อันนี้คือกะละมังสีดำ จะลงนอนให้ได้ จะลงนอนให้ได้ แม่ต้องไปซื้ออันใหญ่กว่าเดิมใช่ไหม ฮะ เปียกหมดเลย เห็นไหม เปียกหมดเลย เปียกหมดเลยครับ หยุดหยุดลูกหยุด หยุดออกมาออกมา ออกมาที่โล่งๆค่ะ ออกมาได้แล้วค่ะ ออกมาที่โล่งๆกันเร็ว มาเร็ว มาลูกมา มาที่โล่งๆกันเร็ว จะไปเล่นกันทำไมมุมบ้านน่ะ